สวัสดีครับพี่น้อง ฮาเลลูยา ประกาศโรฟอรกาเสรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ ฮาเลลูยา ประกาศโรฟอรกาฟอรกาเชขอบคุณพระเจ้า Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ฮาเลลูยาประกาศโรฟอรกาฟอรกาเชนกาเชนกฟอรกาเช ขอพระบิดาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะภารกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในภารกิจของพระเจ้าอีกต่อไปเพคะ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการกล่าวพยานในการแชร์พระพรในวันนี้ โลโตโกฟอร์กาเซนันโกฟอร์กาตีนกาเชขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือ ทุกเรื่องราวประกาศตรงโคฟอร์กาซีนกาซีโนโกเช ให้พบสันติสุขของพระเจ้า ให้อยู่ในพระคุณของพระเจ้าทุกคนปรากตาเราโชฟอร์กาซีนกาซี หากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะปรากตารกาซี ขอสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปในจิตใจของลูกทุกคน ปรากตารังฟอร์กฟาร์กิโชโรโฟรกาซี โอ้ขอพระเจ้าประทานพรให้ทุกคน ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน โซฟอร์กาเซโซโกเซ โซฟอร์กาเซโซฟอร์กาเซ ในฮักไกบทที่สองข้อแปดเงินเป็นของเราและทองก็เป็นของเราพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละอาเมน ฉะนั้นเงินทองเป็นของพระเจ้านะคะ อ่าอย่าโลภเงินทอง องค์พระเยซูทรงเอ็นดูมีพระเมตตาทรงครองใจในโลกาทุกภาษารวมมาสรรเสริญพระนามเกิดไกลทั่วฟ้าชาวโลกมารวมใจดำเนินเถิดพระเกียรติทรงพระเจริญทั่วฟ้าสรรเสริญเปล่งเสียงอาเมนผู้ใดที่มีปัญหาพระองค์เยียวยารักษาไม่เว้นพิสตานหลุดออกกระเด็นทั่วโลกได้เห็นกล่าวเป็นพยานพระเยซูพระผู้ช่วยรอดทุกคนโปรดภัยสุขใจทุกท่านพระองค์ทรงทรงพระวิญญาณทุกคนสำราญเปล่งเสียงอาเมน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  ไม่มีนามใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเยซู ขอประกาศให้โลกได้รู้ว่าพระเยซูทรงฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ขอประกาศไม่มีวันหยุดทรงบริสุทธิ์หยุดความชั่วร้ายพระองค์ทรงยอมตายไถ่คนทั้งหลายให้พ้นบึงไฟขอสรรเสริญองค์พระเยซูผู้ทรงกู้ผู้ทรงไถ่ทุกคนจึงได้หลุดเป็นไทยทุกลมหายใจมาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ลูยา ฮาเลลูยาวฮาเลลู นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ซูโรโกโฟรกสิ ที่พูดก่อน อ่าเพราะว่า ติดธุระวันไหนติดธุระก็จัดเช้าแต่จัดทุกวันไม่ได้หยุดพี่น้องตั้งแต่เช้าแล้วก็บางทีก็ ตอนพาราคาตีรูโฟรกสิ เจ็ดโมงไม่งั้นแปดโมงครึ่งก็แล้วแต่นะอ่าแต่เดี๋ยวไม่เป็นจัดระบบก่อน มีวันจันทร์กับวันศุกร์รู้สึกต้องไปช่วยงานนะ วันอื่นก็วันอังคาร พุธ หัสนั่นแหละเดี๋ยวแม่เป็นจัดแปดโมงครึ่งบางทีจะได้ทำงานบ้านก่อนแล้วก็มาจัดนะคะแต่เฝ้าพระเจ้าตั้งแต่ตีสามครึ่งแล้วนะคะ อ้าวพระคำที่มาถึงท่านในวันนี้มัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่สิบเอ็ด Then he will also say to those on the left hand, Depart from me, you cursed, into the everlasting light, lasting fire, lasting fire นะอืมไฟเป็นนิจนั่นแหละ Prepare for the devil and his angel นะ พระองค์จะตรัสกับบรรดาผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายพระหัตถ์ของพระองค์ว่าท่านทั้งหลาย ผู้ต้องสาปแช่งจงถอยไป จากเรา เข้าไปอยู่ในไฟซึ่งไหม้อยู่เป็นนิจซึ่งเตรียมไว้สำหรับมารร้ายและสมุนของมันฉะนั้นใครที่ ผีมารที่พวกที่ผีมารปีศาจต่างๆ มารร้ายต่างๆพวกกบฏต่อพระเจ้าต่างๆนั่นแหละลงบึงไฟฟรีพี่น้องอ่าหวัดดี ยอห์นบทที่สิบหกข้อเจ็ดนะ อ่า Nevertheless I tell you the truth, it is to your advantage uh, that I go away, for if I do not go away, the helper will not come to you, but if I depart, I will send him to you. เห็นไหม อย่างไรก็ตามเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย พระเยซูบอกนะ คือการที่เราได้จากไปนั้น คือพระพระเยซูไปหาพระบิดาเบื้องบนนั้น ก็เพื่อประโยชน์ของท่าน ถ้าเราไม่ไป ถ้าพระเยซูไม่ไปใช่ไหม องค์พระผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปแล้ว เราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน หมายถึง พระเยซูให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาหา พวกเราทุกคนไงเดี๋ยวนี้เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ไง พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ไงถ้าพระเยซูไม่เสด็จขึ้นไปหาพระบิดาประทับเบื้องขวาบนสวรรค์ ก็ไม่มีพระวิญญาณไงพวกเราเห็นไหมเมื่อก่อนนี้พระวิญญาณตรัสผ่านพระวิญญาณสมัยก่อนนั้น นะ ตั้งแต่ปฐมกาลนั้นพระวิญญาณมายืน พระวิญญาณ เป็นไฟพระเจ้าให้เป็นไฟ กองเพลิง แล้วก็ตัดผ่านโมเสสมั่งกัดผ่านคนนู้นคนนี้มากมายเห็นไหมแต่สมัยนี้พระวิญญาณอยู่กับเรานี่ขอบคุณพระเจ้าเห็นไหม บายผืดพี่น้องพระวิญญาณอยู่กับเราฟังเสียงพระวิญญาณ วิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสิบ The devil who deceived them was cast into the lake of fire เห็นไหม ตกบึงไฟทั้งเพคนที่ไม่ดี and brimstone where the beast and the false prophet are and they will be tormented day and night forever and ever ส่วนพญามารที่ล่อลวงเขาเหล่านั้นก็ถูกโยนลงไปในบึงไฟและกำมะถันที่สัตว์ร้ายและคนที่ปลอมตัวเป็นผู้เผยพระวจนะตกอยู่ในนั้นและมันต้องทนทุกข์ทรมานทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดไปเป็นนิจ นั่นแหละพวกกบฏต่อพระเจ้าพวกผีมารพวกสัตว์ร้ายต่างๆพวกรูปปั้นต่างๆพวกที่เคารพรูปปั้นต่างๆให้ระวังเนี่ยตกบึงไฟเป็นนิจ วิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสิบห้า and everyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire เห็นไหมถ้าผู้ใดไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตผู้นั้น ต้องถูกทิ้งลงในบึงไฟฉะนั้นพวกเรามีชื่อทุกคนถนอมชื่อไว้ให้ดี อย่าให้ตกในบึงไฟ ถ้าผิดกฎสวรรค์ก็ถูกตกในบึงไฟแล้วและพี่น้อง นะฉะนั้นอย่าให้ผิดกฎสวรรค์ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่หวาดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวไม่ไหว้รูปเคารพ อย่ากบฏต่อพระเจ้ากันไม่ ไม่เอาเรื่องกินกามเกียรติไม่เอาเรื่องสุรานารีภาชีกลาบัตไม่แย่งถิ่นกันอยู่ไม่แย่งคู่พิศวาสไม่แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่นะใจต้องมาจากพระเจ้าทรงนำ พระเจ้าทรงนำแล้วไม่ผิดอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณอยู่เสมอนั่นแหละ ทุกลมหายใจพระวิญญาณช่วยทุกลมหายใจพระเจ้าช่วยนะคะ เพลงวิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสิบห้าพระเจ้าให้แต่งดังนี้เมื่อกี้นะคะผู้ใดไม่มีชื่อจดไว้ในบัญชีสวรรค์ทุกคนนั้นจะตกบึงไฟขอรับใช้พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ขอรับใช้พระองค์ทรงยิ่งใหญ่พ้นบึงไฟไปนิรันดร์กาลส่วนผีมารมาลักฆ่ามาทำลายให้รู้ไว้ขอทำตามพระวิญญาณจะมีสันติสุขในทุกบ้านสาธุการพระเจ้าให้ดังก้องโลก อาเมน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 ต่อไปพระเจ้าให้แต่งเพลงสองโครินธ์บทที่เก้าข้อแปด พระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างต่างเหลือล้น เพื่อทุกคนมีใช้จ่ายอย่างเพียงพอ ใครขัดสนให้เหลือล้นตามที่ขอ ให้เพียงพอเต็มล้นทุกคนเอ่ยเอามาอีกครั้งนะคะ พระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างต่างเหลือล้น เพื่อทุกคนมีใช้จ่ายอย่างเพียงพอ ใครขัดสนให้เหลือล้นตามที่ขอ ให้เพียงพอเต็มล้นทุกคนเอ่ยฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นะพระเจ้าจะประทานพรให้ทุกคนนะ ให้เต็มล้นเต็มขนาดเต็มทั้งคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิ์เดชคลังพระสิริปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ลูกพระเจ้าเห็นไหมอ่ะเนี่ยเต็มหมดเลยทุกคนนะในวันนี้ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาพระทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรก ฉะนั้นขอทำดีอย่างเดียวพี่น้องไม่เป็นไปเห็นมันแล้วนะทำความดีตามพระองค์ทรงนำนะไม่ใช่ทำตามใจเราไม่ใช่ใจเนื้อหนังไม่เอานะขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อค่ะพูดดังๆเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้องแล้วพระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าสถิตตลอด นะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยใครเจ็บป่วยมือขวาวางบนหัวเลยค่ะ โซโรโกตโรฟอนงาซีฮารงาชีนโกโฟนงาซีนงาซีนโกโฟถ้ามีคลื่นแล้วต่อไปก็ทำแปดโมงครึ่งนะนอกจากวันไหนที่ไม่เป็นรีบนะคะเช้าเนี่ย วันนี้รีบธุระหลายเรื่องให้เสร็จงานให้เสร็จนะคะมีจันทร์กับศุกร์สองวันนะคะที่เช้า ขอบคุณพระเจ้าทุกเมื่อปารากาสโนตุโกโฟอธิษฐานใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูด นะ ลูกอภิญญาบอกลูกน้อยด้วยขอบใจขอบอกขอบใจนะพระเจ้าเสริมแรงแล้วก็ เขาโทรมาเรื่อยอะน่าสงสาร <laughs> โอ้พระบิดาประกาศนนตุโกโฟนงาเซนานังกาฟอนงาซานังกาซานังกาชีนโกโฟนกาเซ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะทั้งความมั่งคั่งแก่จากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่งฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวงบัดนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะโอ้พระบิดาประกาศกุตโกฟอนงาเซนานังกาชีนตโกโฟนงาเซ โซโกโฟขอไฟขอฤทธิ์เดชจากพระเจ้าจากสวรรค์มาช่วยคนเพคะประกาศคเซ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกคนเสนังกตระขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนที่ฟังคลิปนี้วรกสิโกตโกให้ยาเสพติดหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปสงครามหมดไปสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ให้หมดไปแก๊งชั่วร้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆให้หมดไปให้ถูกเผาให้เนียนแปบเหมือนเมืองบาบิโลนไปคะวรกาเชโกตโควานงาลาลางาลากาเซนาลาโกฟานงาเซนกาเซให้ถูกจับได้หมดไปคะ เมืองสวรรค์จะได้เกิดบ้านสวรรค์จะได้เกิดแผ่นดินสวรรค์จะได้เกิดเพคะทุกหย่อมหญ้าซูโรโกโฟทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกให้ปฏิบัติธรรมจริงๆปฏิบัติธรรมพระเจ้าจริงๆไม่ขี้หก สรกาเซไม่โกหกนั่นเองโซโรกอนบานาลาลังกาเซนาลังกาชินโกโฟเซดกเซจกรกาฟารกาเซนังกาเซนานังโกโฟ ปากกระใจตรงกันนะคะปากกาเซโรโกฟานังกาเซนังเกกรโกโฟนังกาเซ สรกาลาดกาเลยราโกโฟนังกาเซนังกาเซนังโกโฟนังกาซานังกาเตนังกาชินังกาเซ โซโรฟาลากาลาลาลากาเซนังโกโฟนังกาเซนังกาชินังโกโฟนังกาซานังกาเซนังกาชินังกาเซ โซโรโกฟอนลังเทกลาคาชินโกเซขอพระเจ้าเทพพรให้อาจารย์ฟูอาจารย์หมอวรุณอาจารย์อาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเปิร์นอาจารย์ประโมทน้องตุ้มอาจารย์ไพโรจน์แม่เฉลียวแม่เอียดพิจิตรน้องวิทย์น้องวัดน้องฤทธิ์น้องพาตาน้องน้องอ้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องเต๋าน้องโอลูกนิชาธรคุณสมบูรณ์เทนิคมคุณอารีสุวรรณรัตน์ ลูกโตลูกตรงลูกโตลูกจิบลูกค้างลูกอ้อยลูกพุ่งลูกฝนลูกไหนลูกโน้ตลูกสุกลูกเมลูกกิมหลานนิ้งหลานเนยนิวหลานแทนคุณ หลานทุกตาลูกหลานทุกคนแก่ผู้รับใช้วรกาซีนก็ทุกพื้นที่ทั่วโลกสารกาตรกาเซขอพระเจ้าเทพพรให้ลูกอภิญญาและคณะลูกเจ้าเอและคณะลูกจงดีและคณะลูกดาวและคณะลูกจักริดและคณะลูกตรงพรและคณะพิรัตดาและคณะสู้สุกรกาฟาและกาเชน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอบและคณะ ลูกเถระการและคณะพระคาสกุโรโคฟานังซีฮนังกฟานังตีนังตีนังซีนโกฟอนังซีนังซี โซโรโกฟอนังซีนังซีขอพระเจ้าประทานทรัพย์มากมีทวีคูณเรื่อยไปชนะมันได้ให้ร่างกายแข็งแรง ชนะสักรักคุดพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกหนแห่งผู้ใดอ่อนแอขอพระองค์ทรงเสริมแรงขอรับแสงจากพระเยซูผู้เดียวทุกโศกโรคภัยหมดไปผีมารตนใดไม่มายุ่งเกี่ยวขอเชื่อพระเยซูผู้เดียวพระคำยึดเหนี่ยวถึงหลักใจทุกคนด้วยเถิด ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ้ย ปุโรหิตของพระคริสต์ นำความคิดเหมือนพระคริสต์ทุกอย่างทุกวันช่วยกันสรรสร้างเดินตามอย่างพระเยซูผู้เดียวเช้าตู่เฝ้าเดียวเป็นนิสัยไม่โกรธใครใจไม่ห่อเหี่ยวยึดคำสอนพระเยซูผู้เดียวรักกลมเกลียวให้อภัยให้ภัยทำสิ่งใดขอพระองค์ทรงนำคิดจดจำพระคำสดใส ก็เดินตามพระเยซูเรื่อยไปถึงหลักชัยไปสวรรค์ทุกคนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวกไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โก้ไม่โดไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่ลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยทุกท่านค่ะขอบคุณคุณกฤษณาเจริญสุขด้วยพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ถ้าไม่รีบไปไหนแปดโมงครึ่งค่ะพี่น้องบอกต่อๆด้วยขอบคุณพระเจ้าคุณกฤษณามาใหม่ใช่ไหมลูกแชร์พระพรด้วยนะ อ่าเป็นท่อพระพรอย่างดีหวัดดีจ้าพระเจ้าอวยพรนะลูกรักทุกคน